สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาชมพ่อพันธุ์ควายงามอีกหนึ่งโตครับ ชื่อเจ้าทะเลทองนะครับ สำหรับเจ้าทะเลทองเนี่ยครับพี่น้อง สังกัดควายงามฟาร์มฮัก จังหวัดชัยภูมิครับ หนุ่มหล่อจากอำเภอภูเขียวนะครับพี่น้อง ประวัติโดยคร่าวๆของเพิ่นนะครับพี่น้อง เจ้าทะเลทองเนี่ยครับ เป็นลูกของเจ้าทองตีนโตครับ ส่วนแม่เป็นแม่ปีใหม่ ซึ่งเป็นลูกของป๋าปังแปดริ้วครับ บอกเลยว่าพันธุกรรมบ่ธรรมดาแน่นอน ในเรื่องของโดยเฉพาะป๋าปังแปดริ้วเนาะครับ ส่งลูกเก่ง ลูกบ่ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมีย แบบโครงสร้างแบบใหญ่ ยกตัวอย่างเช่น เจ้าเพชรลำโขงนะครับพี่น้อง ก็เป็นทายาทของป๋าปังแปดริ้วเช่นเดียวกันนะครับพี่น้อง ความใหญ่ความโต บอกเลยว่าบ่มีที่ติแน่นอนครับ มาเบิ่งลักษณะโครงสร้างภายนอกของเขากันครับพี่น้อง โดยรวมแล้วเจ้าทะเลทองนะครับพี่น้อง เป็นงัวที่โครงสร้างใหญ่ ข้อขาใหญ่ ลำโตยาวครับพี่น้อง วงเขาแผ่กว้าง หน้ากะหล่อนะครับ อกบักพร้าวกะใหญ่เนาะครับพี่น้อง กีบกะสวย กีบใหญ่เนาะครับพี่น้อง โคนหางกะใหญ่ เป็นควายที่ท้ายยกดีเนาะครับพี่น้อง สำหรับเจ้าทะเลทองนะครับ หน้าผากกลมมน ชีดกะสวยเนาะครับพี่น้อง สำหรับพ่อพันธุ์ควายงามตัวนี้ หวังว่าคงสิถูกใจพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านเนาะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณคลิปไปยังช่องหลานหล้า Channel เนาะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดเนาะครับ สนใจในเรื่องของพรีมิกซ์หรือว่าเกลือแร่งัวควาย สามารถกดสั่งซื้อได้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับ มื้อนี้ก็จากลากันไปส่ำนี้เนาะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับผม